มีความตั้งใจ มุมานะในการเล่นดนตรี เด็กเนี่ยอยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งไม่ได้เป็นอำเภอที่อยู่ในพิกัด จริงๆเขาจะยิงที่ละหานทราย พิกัดนะฮะ ทีนี้ เออกระเออกระสุนมันยิงผิดมา ก่อนหน้านี้พอเขาเริ่มมีสงครามโรงเรียนของเขาชื่อโรงเรียนเล็กในทุ่งกว้าง เขาก็เปิดให้เป็น ให้ผู้ให้ผู้อพยพออกมาว่าใครอยากจะอพยพมา ปรากฏว่าเปิดได้สองวันตัวเองต้องอพยพออกมาเอง อันนี้เราพูดเหมือนเรื่องตลกนะแต่ว่า มัน มันมันก็ตลกจริงอะนะคือว่าในท่ามกลางความสงครามเราก็ยังมีโอกาสมา ร้องเพลงเล่นดนตรีพวกเขาก็ยังแบบว่า เดินทางมา ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องหยุดโรงเรียนเพราะว่าโรงเรียนหยุดเอง อืม ก็จะตั้งเครื่องหน่อยคุณจุ้งก็จะช่วยนะฮะ เตรียมมาเยอะผมบอกอย่าเล่นเยอะให้ดูอารมณ์คนนะ ถ้าอารมณ์แบบ อย่าไม่เราไม่ต้องไปดูเราจินตนาการเอาเวลาเนี้ยเห็นไหมไม่เคยโดนไฟส่องหน้า เราจินตนาการเอาว่าทุกคนให้กำลังใจเรา พวกเขาแบบว่าเฝ้าดู ความออร่าของเรา ต้องสู้อ่ะหน้ามือสู้ไม้ไฟส่องหน้าต้องสู้โอเคป่ะ โดนไฟแค่นี้ <laughs> มีปัญหามีปัญหาป่ะ
ไม่มีครับ
เออโอเค ไม่มีเอาพร้อมก็เล่นไป
สวัสดีครับ พวกเราวงทโมนนะครับมาจากโรงเรียนเล็กในทุ่งกว้างจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ก็ยินดีที่ได้มาเล่นดนตรีให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาเล่นงานถนนดนตรีนะคะ
วันนี้ก็ตื่นเต้นมากเลยนะครับ พวกเราก็ขอความร่วมมือหน่อยนะครับ ถ้าพวกเราร้องเพลงว่า ขอเสียงแน่เด้อ ก็ช่วยกันเฮียหน่อยนะครับ ขอดังๆนะครับ ซ้อมก่อนนะครับซ้อมก่อนนะครับ ขอเสียงแน่เด้อ เบาไปครับเบาไปเอาใหม่ ขอเสียงแน่เด้อ โอเคครับได้แล้ว
อยากขอบคุณและพ่อแม่พี่น้องลุงป้านา ที่มา ให้ใจ สาธุเด้อลูกหลานขอยกมือไหว้สิตอบแทนหัวใจด้วยเสียงเพลงจากหน่อย มาเด้อมาฟังเพลงนี้ทองใหญ่มาฟังเพลงจากใจของลูกหลานสากล อยากใจคนเพิ่นอยากสิบังของดีบางคนหน้าตาดีขอเสียงแน่เด้อ
ให้อยากฟังและขอเสียงดังๆหน่อย ลุงใครไม่ใจ ขอเสียงนะครับ ขอเสียงละให้มันดังกว่านี้ดัง ละอี อยากขีทีน้ำใจ ลูกหลานที่จดจำเอาไว้และพี่น้องในใจ ขอเสียงนะครับ
ให้ความงามของชาวเฮาอีสานมาสร้างแปลงเมืองบานด้วยศีลธรรมและน้ำใจ ประเพณีของดีงามรักษาไว้ คือเสียงแคนและเสียงลำวัฒนธรรมยังอยู่เสมอ โบราณน้องมาแคนในเจ้าเต้าเสิร์สู่พี่น้องเฮาเบิ่งส่วนเพิ่นมาเสิร์ฟดอกน้ำกัน ว่าทองนั้นที่เจ้ากันมาบังรวยคันผู้ใดอยากรวยขอเสียงแน่เด้อ ให้เจ้าย่างออกมาจากหมองเก่าที่มันบ่ลงมาย่างเล่นอยู่ตรงฟังเสียงนกเสียงกาจันฟังเบิ่งเสียงไก่ขันเสียงหมากอะโลของผู้ในบ้านธรรมชาติสรรสร้างเบิ่งความงามของบ้านเฮาเบิ่งผู้เฒ่าเบิ่งผู้แก่เบิ่งพ่อแม่เบิ่งพี่เบิ่งน้องประเพณีฮีตสองครองสิบสี่มีแต่ฮักมีแต่มวล ม่วนส่วนกันเด้อ